จูนไหมนะ
สั่งได้นะคะมะม่วงมะม่วง มะม่วงจากสวนกิตินัทบ้านเมืองไผ่ตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์
กิโลกิโลแปด
ผลผลิตออกมาแล้ว
กิโลแปดอะไรขึ้นนะ ขึ้นเยอะนะ
นี่จะได้ให้ไปรุ่นเลย
อ่า เจ็ด
ประมาณ
สามสิบบาท ครับผมขอบคุณครับ
ขายลูกละสามสิบลูกละสี่สิบตามกิโลตามตาชั่งนะคะ งามงามงามมากเลย เจ้าของสวนไม่ได้ขายแพงขายแค่กิโลละยี่สิบสั่งได้จากคุณครูทศพลนะคะ เจ้าของสวนไม่ได้ขายแพง ปลูกเองขายเองเก็บเองขายเองไม่ได้ผ่านพ่อค้าซื้อไปกินนะคะ สนใจสั่งได้